สวัสดีครับกะยังอยู่บ้านแถวสะอาดนะครับเหมือนเดิมกับแถวสะอาดตำบลแก่งอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับกะมาอีกฟาร์มหนึ่งครับอันนี้เป็นฟาร์มควายนะครับควายแล้วก็วัวนะครับไม่ควายแต่แต่ว่าฟาร์มจะเน้นควายนะครับควายร้ายครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งสอบถามเนาะไปนี่ครับผมกับของควายเนาะเอื่อยซื้อไหนเนาะ
แม่ละอองบุญศิษย์
แม่ละอองบุญสิทธิ์อันนี้อยู่บ้านอันแถวสะอาดเนาะ
บ้านแถวสะอาดตำบลแก่งอำเภอเดช
อำเภอเดชควายเลี้ยงควายมาจากปีแล้วพี่
สองปี
สองปี
ปีที่สามละปีปีที่สามประมาณ
สองปีก็มีควายหลายตัวถือว่า
มันออกลูกทุกปีเนาะ
<laughs> บ่
ปีนี้แกะสี่โตห้าโตนี่ละ
อ๋อ ทั้งหมดจะมีหลายแน่นอนเนี่ย
สิบหกโตสิบแปดกับงัว
ปาด
แต่มันบ่ได้อยู่นี่เบิดดอกมันก็ไปลามหมดน้ำ
อืม อืม
ก็ไปลามน้ำ
ไป
ม่วนนี่ก็เกี่ยวหญ้า
พาผมยางเบิ่งทางในได้ป่ะเนี่ย
จ้ะ
ครับนี่เด้อนี่ครับพี่น้องกล้วยมันเด้ออืม
แม่นี่ซื้อมาก่อนหมู่
ใส่ตัวใดก่อนหมูนี่บ่
แม่น
ปาด
อันซื้อมาช่วงเขาโควิดนั่นล่ะ
เดี๋ยวบอกได้ว่าซื้อโควิด
พุ่นละซื้อโควิดเท่าพุ่นเงินนั่นเงินพ่อใหญ่ประยุทธ์ให้
บ่ว่า ขึ้นไปจะไปอยู่ไหน
หมื่นห้านั่น
โอ้เด็กกล้วยนำ
เออก็เลยได้ควายแม่หนึง
ก็เลยตั้งชื่อ
แน่นอน
ไปซื้อควายสาวหน่อยไปซื้อควายแม่สาวหน่อยมาอันที่นี่เพิ่นเพิ่นมานมานำบัดนี้
เออ
ก็เลยได้ลูกเพิ่น
เห็นบ่
เออ
อ่านี่ครับมันกล้วยมีแต่รุ่นน้อยๆเดียวกันได้ไหม
แม่ฝนนอนคลอกิเลียอยู่พุ่น
มีแต่รุ่นกล้วยน้อยไหม
ลูกเป็นสาวเป็นบ่าวก็อยู่บ้านพุ่นล่ะไปลามไปเฮือน
ออกใหม่
อืมที่ล่ะเป็นตะเบิงหาย
อู้มันจะเขากล่องได้นั่น
เออ
มันเบิ่งก็เป็นได้ผลผลนอนอยู่พุ่น
หนาโซโลเซเลียอยู่นะ
ปล่อยซุมือบ่หรือหยังเด้หรือได้ปล่อยบ่เนี่ย
เอา บางมื้อก็ออกไปลามไปย่างน้ำปลาปามนี่ล่ะยามมื้อแลงช่วงบ่ายก็เอาไปย่างน้ำปลาปาม
บ่ มีสาให้น้ำด้านหลัง
สากับอันนั้นเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ของอันนี้ล่ะจกเองนี่ล่ะเอารถไถส้นเอาบัดที่นี่น้ำเพิ่งตกมามันน้ำพาปลาไปเบิดพุ่น
อืม บ่เอามัน
มันคันแท้มันไหลหลวดไปแต่พี่เจ้าล่ะพี่น้ำ
ตัวไม่เถอะ
บ่
มาแต่โน่น
อืม
ปลาสองหมื่นกว่าไปออดหลอดยังอยู่บ่หลาย
ควายจักตัวทั้งหมดเนี่ย
กล้วยสิบหกตัว
ควายสิบหกงัวสอง
งัวสอง
งัวโผล่มาจากแต่สองตัวก็รู้นั่น
โอ้ยงัวซื้องัวหน่อยมาเลี้ยง
อืม
มาคุ้นไหวนะ
เออตัวนั้นคือตัวใหญ่แต่ไหมควายตัวนั้นไหม
ร้านคน เออ
ใหญ่เบื้องหลังคือตัว
ร้านคนจับได้
มันคือใหญ่แต่เอือตัวเนี้ย
ไง
มือท้องบ่เนี่ย
แม่ออกแล้วพุ่นลูกเพิ่นพุ่น
บ่โอ้น่ะ
ซุ่มมันท้องอยู่พุ่นซุ่มพุ่น
ตัวนี้คือตัวใหญ่แห้งแต่ไหม
ง่ายอยู่
เออ
ที่นี่ก็
งามเนาะ
ที่นั่นก็สูงร้อยสี่สิบกว่าพุ่นแล้วนะที่นั่น
อืม
มันหาจากจอยในลูกกินนม
อืม
เนี่ยว่า
มันคือหูไหมว่าควายแต่ตัวหูแห้งไหม
หัวอยู่
บ่บ่ฟืดบ่ฟัดเด้
บ่
นั่น
จับได้อีนี่คุณ
นี่เบิ่งติล่ะคุณแบบคุณได้ไหม
จะว่าเลี้ยงเบิ่งปีนี้ว่าสิผสมเทียมเอาละบัดนี้ว่า
บ่ที่ผสม
พ่อบ้านๆสองตัวนี่ออกลูกมันงามอยู่นะ
งามอยู่
ผสมกล้วยพ่อบ้านๆแล้วจะว่าหั่นพ่อมันก็ว่าสายใดล่ะเพชรอุดรบ่
บ่
พ่อมันพ่อกล้วยเถิกตัวเอามาผสมนะ
โอ้ควายตั้งสิบกว่าตัว
ออกลูกมางามสองตัวน่ะงามแม่
<laughs> บ่ งามอยู่
อืมว่าเป็นกล้วยฝาแฝดกันนะวะ
อืม
อืมก็คือเพิ่นมาเลี้ยงลองเบิ่งว่า มันสิเลี้ยงง่ายคือกล้วยบ่ว่าซั่นดอก <laughs>
อืม เลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวมีขายออกบ่เนี่ย
ยังบ่ทันได้ขายมาใหญ่
แต่ว่าสิขายอยู่แม่นบ่
แม่นขายคือกัน
อ๋อ
ได้ราคากันก็ขาย
อืม มีแต่รุ่นเดียวๆเบิดเลยเนาะมีแต่
ออกไล่กัน
แม่น
แม่นเรื่องมันออกอะไรกันงัวน้อยควายน้อยแหม
ออกไล่กันเลยออกไล่ ออกไล่กันตัวหนึ่งออกวันที่เก้าตัวหนึ่งออกวันที่สิบสี่มันก็มาออกอีกอะวันที่เท่าไหร่ล่ะมันออกไล่กันเกินกันอาทิตย์หนึ่ง
บ่แม่นแปด
บ่แม่นน้อยๆเดะไปควายตั้งสิบกว่าตัวเดี๋ยวโอ้ยเป็นเศรษฐีหนึ่งเลยบักหลายหนึ่งเลยโอ้
ม่วนเป็นสาวเป็นบ่าวก็อยู่บ้านพุ่น
อืม
เอาไปลามผลว่าลูกมันจังบ่มีลูกไปเหยียบของ
แต่ตัวนี้ก็บ่แห้งแล้วเนี่ย
เออ แม่ใหญ่แม่หนึ่งก็ไปลามผลแม่ม่าน
หญ้าเอาใส่ให้มันกินล่ะเนี่ย
ปลูกไว้ปลูกไว้อยู่เรือน
บ่ ปลูกหญ้า
แม่น
ไอ้หญ้าส่วนใหญ่
หญ้า มีแต่หญ้า
นี่เปียก
หญ้าข้างหน้านี่หญ้าเนเปียแน่หญ้าหวานแน่ปลูกใส่กันไป
อืม โอ้มักหลายควาย
แต่ว่ามันกินดีหญ้าน่ะ
พี่น้อง
กำลังนี่
งัวก็สองตัว
กำลังอ้วน
ขอกไผขอกมัน
แม่น มันปีหน้ามันยังสิหลายจังบัดนี้ แปดมันได้ออกลูกปีหน้า
คือสิหลายแรงติล่ะมันมันตอนนี้ก็สิบกว่าตัวโอ้ปีหน้าก็หนักหน่วง
อืม ปีหน้าก็สิ ม่านอีกแปดออกแปดแล้วปีหน้า
ขยายคอออกอีก
<laughs>
พ่อก็สิขยายมาหอดอีกจ้ะบัดนี้
เออ
โอ้ยสิได้ติดตามมาเรื่อยๆนะเนี่ย
ขยายที่ละ
อืม
ตากะสิจกใหม่อยู่ให้น้ำแห้งก่อนปีหน้าพุ่นละแล้วเขาพุ่นละ ปล่อยบักหลายนึงเด้ปลานั่นฝนมามันไปเบิด
อ๋อฝนตกเมื่อกี้
แม่นน้ำไหลพาไปแต่ปีที่ใดว่ามีทะเลที่ละแต่ท่วมเบิดเด้น่ะ
บ่
น้ำท่วมเบิดเลย
นี่นะแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยเหรอ
แม่นน้ำไหลพามาที่ตกช่วงแรกหน้าแดงแห้งๆน่ะ นวดไปเบิดเลยก็กล้วยก็หยังเนี่ยบ่เห็นเลยเด้
เฮ้ย
น่ะ
มีดเลย
เม็ดเลย
มันอยู่ไกลคลองเลยครับ
เห็นบ่
หรือหรือว่ามันจั่งใด
มันก็ห้องเขาอยู่พุ่นมันโน่นน้ำมันมาแต่โน่นไป
บ่ จิล่ะ
ตอนหลัง
แถวนี้น้ำท่วมเบิดเนาะ
น้ำท่วมเมื่อกี้บางไฟแย่งกันท่วมเบิดเลยน่ะ
เป็นไปได้จั่งใด บ่
แม่น
อือ
มันไหลพาไปเลย ท่วมไปเบิดพุ่น
แน่นอน มักควายเรานี่แหละงามแรงแหม
จังว่าเดี๋ยวบ้านเขาเลาะของ น้ำมันท่วม หัวก็ลองเลี้ยงเบิ่ง
แต่ไปเบิ่งมาเห็นควาย <laughs> หม้องนี้หลายกว่าหมู่ที่ผมไปถ่าย
ฮะ
<laughs> สิบกว่าตัวว่าซั่น จั่งมากก็เห็นอยู่แค่บ่กี่ตัวเดะสิไปถ่ายมา
ส่วนมากคนก็จะบ่ค่อยรู้หรอกปานใดดอกแต่บ่บ้านเจ้าของ
บ่
แม่น
ก็สิรู้ตัวนี้ละนี่บัดคลิปนี้ละเขาสิรู้เบิดนี่ล่ะ
แม่น ผู้ลางคนก็ว่าผู้ลางคนก็ว่าเอ้าไปเลี้ยงควายยามใด
นี่ละเขาสิรู้เขาสิเห็นตัวนี้ละบาดนี้
ไอ้ก็เต็มคอกเขาว่า
<laughs> เด้อพี่น้องมาเบิ่งควายเป็นแต่ตัวงามเด้อบ่แม่นขี้ร้ายเด้อเนาะเออ
ตอนนี้ก็ว่าสิขุนเพิ่นหน่อยหาลูกเพิ่นกินนมอยู่นี่อีใหญ่ๆนี่
งามงาม พาเบิ่งควายงามมื้อนี้เป็นคอกบ้านๆของชาวบ้านบ่ได้หรูหราแต่ว่าควายหลายแรง หลายบ่ได้ดอกงาม
เลี้ยงไป ลองเบิ่งว่า สองสามปีจัง้สิขายเทื่อหนึ่งว่าซั่นดอกให้มันใหญ่ก่อนโลด
โอ ยครับ บ่
ออกมาปีแรกนั่นเถิกปั๊บ
<laughs> เออคือได้
ม่วนนี่ตัวแม่ตัวผู้นี่
มันออกมาปีนี้เดี๋ยวตัวแม่สามตัวผู้หนึ่ง
แม่
ยังบ่ทันได้ออกอีกสองแม่
ขนาดเลี้ยงมาแค่ปีเดียวบ่เนี่ย
อ๋อ
เลี้ยงมาสองปีแม่น
สองปี ปาด ครั้งแรกเลยเอามาจากตัว
ครั้งแรกกันบ่โอ้ซื้ออีนี่มา
อีนี่ก่อนหมู่
แม่นมันมา
มันมาตัวเดียวอยู่นะ
กับมือรุ่นก็ไปเอาอีนั่น
ครั้งแรกเลยนะ
แม่น
แต่ว่าเริ่มต้นแค่สองแม่ที่กันนะ
สองแม่ละบัดนี้ก็
มาเรื่อยๆ
แม่นมันก็พ่อใหญ่ประยุทธ์ให้เงินก็ไปเอาอีหุ่นมา
โอ้
<laughs> พ่อใหญ่ประยุทธ์ให้เงินมาหมื่นห้าก็ไปเอาตัวนั้นมา
อืม
อืม
ปัญญาประยุทธ์นี่ให้ให้ให้เงินซื้อควาย
แม่น
<laughs> แน่นอนใช่ปะ
ว่าเอาเอาหมุนพ่อใหญ่ประยุทธ์ไว้ก่อนหน้ากันเลยว่ากันเลยไปซื้อกล้วยหน่อยมามาไว้เป็นคนปัดมานมานำแต่ละบัดนี้
อ๋อ พี่น้องจะเข้าใจพี่เด้อประยุทธ์เป่าจงจินเด้อเป็นประยุทธ์อันนั้นเนี่ย <laughs> ประยุทธ์เป่าจงจินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับคือว่าก็ พาพี่น้องมาเบิ่งควาย
คอยทยอยซื้อมาอีกแม่น่ะก็ไปซื้ออีกมาออกลูก
อืม อ่ามาเบิ่งพ่อหอมปากหอมคอ
ออกลูกก็ไปซื้อกล้วยฟาร์มเขามาสองตัวน้อยๆ กล้วยกล้วยสายพันธุ์พัฒนาเขาเนาะมาตัวนึง เอามาเลี้ยงไว้อยู่เหือนพุ่น
อืม
อ้วนว่าเป็นหมู
ที่ซื้อมาตัวได้แพงกับหมูไหม
ซื้อมาแพงกว่าหมูเพิ่นแล้วอยู่เหือน
ไอ้อยู่เฮือนวะหลายปานใด
แม่น ซื้อมาควายแปดเดือนซื้อหกหมื่น
หกหมื่นแปดเดือนนั่นแพงกับหมูนั่นบ่
แม่น แม่น
ท่านเขา
โอ้
กล้วยฟาง
เออควายฟาร์ม
ควายฟาร์มควายฟาร์ม
อยู่เหือน
กล้วยฟาง
อืม แจ๋วยังไง
มีแม่น่ะนะซื้อแพงซุมนี้ก็บ่แพงดอกนี่ซื้อมา
อืม
กล้วยบ้านเขา
ควายบ้านเฮาเนาะ
อืมควายบ้านเฮาซื้อช่วงนั้นโควิดมาใหม่ๆเนาะราคากล้วยมันก็ตกก็เลยได้ถือโอกาสซื้อ กันไปซุมื้อนั้นบ่ได้เด้เดี๋ยวเขาสิฮ้องแสนคู่ละแสนโคมละแสนสิล่ะนี่
เป็นแสนแล้วเพอควายตรงนี้
เออ นี่
หรือว่าควายราคาหนักหน่วงนะช่วงนี้
แม่น
ราคาแพงแฮะแต่ว่างัวราคาตกนะช่วงนี้
เขาให้แล้วนี่แม่กับลูกนี่
นี่บ่เขาให้แล้วปานใดล่ะ
แม่น แสนแล้วนี่
บ่
บ้านปล่อยนี่
ว่าได้แสนแล้วติ
คุณลูกต้องงามๆพุ่นแม่นแม่น
เออ
แต่มันได้หลายๆก่อน
เออว่าให้มันได้หลายๆซะก่อนว่า
อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อย่างน้อยก็ได้แม่พันธุ์จักสิบแม่เนาะ
ปีสองปี
โธ่
เออก็ยังอีกสองตัวก็พอสิบคันมันใหญ่เบิดมันก็เกินสิบละ
โอ้
<laughs> ตัวเมียก็สิเอาไว้ตัวผู้ก็สิขายจังซี่นะ
อ๋อครับครับครับ
อืม อันตัวเมียนั่น
เออ
ก็สิเอาไว้ตะเลี้ยงตัวผู้ก็สิคุ้นขายสองสามปีก็ขายออกตัวผู้นั่น
อืม
อันใหญ่ก่อน สี่ผู้นี่อยู่อยู่เฮือนนำตัวนึง
พาพี่น้องมาเบิ่ง
มันคุ้น
ควายนะครับงามๆนะครับของเอื้อยเรา
ไว้มันบ่แค่ อืม
อยู่บ้านนี่ก็บ้านปะโหดเนาะโอ้บ้านโหดเด้บ้านแถวสะอาด
บ้านแถวสะอาด
<laughs> อันหลงบ้านอยู่เลยบ่โอ้
บ้านแถวสะอาด
บ้านแถวสะอาดเนาะตำบลแก้งนะครับ
ตำบลแก่งอำเภอเดชเฮานี่ล่ะ
มันก็ดินขอด
ใครสนใจก็
ขวดแขนขอด
อยากให้ลูกไว้เดียวนี่
จัง อืม
แต่ลูกตัวนึงอ่ะตัวนี้น้อยอยากกระหมเขามาเบิดได้คันเขาไปไก่นั่นหมมาให้เกาหัวให้
อืม
ยังว่าปัญญามขายดิกาขายมันบ่ดี
อืม
ไอ้น้ำก็อีเมียนเนาะ
ให้นำอีหลีตัวละ
ไอ้หอดน้ำไปเอาจักไปหอดใส่แล้ว
อยากให้ลูกก็ยังว่าโหดหลาย
เออแจ๋วแจ๋ว
นั่นลูกเพิ่นน่ะ
ครับครับ
โตข้างหน้ามา
เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งในลูกมันนะครับเนาะพี่น้อง
เออ
อ่าเบิ่งของปามคอ
มีสระน้ำให้เล่นด้วย
ได้ลูกสองโตเนี่ย แม่นี่ได้ลูกสองโต
อืม อืม
มันหลวงกินนมมันก็อยากหยอดซอยแน่
มีสระน้ำให้เล่นพร้อมเลย
ยกสาให้ที่ละน่ะ จกสาที่แรกก็เฮ็ดคอกควายอยู่นี่ล่ะบ้านมันบ่พอกันก็เลยจกสามาถมใหม่
อืม
ก็เลยว่าสิเฮ็ดโคกหนองนานำบัดเฮ็ดไปแล้วบัดน้ำมาแห้งกาน้ำบ่ถือมันลงแห้งโพ <laughs> ท่วมป่าไปเบิดตลอดก็จังว่า
อืม
แล้วเขาจะเอาแมคโครมาจกใหม่บัดนี้
อ๋อกับกับกับแถวแถว
จังว่า ปลูกกกใหม่ไว้ก็สิได้เอาออกติที่สิได้ขุดใหม่ ขุดใหม่
อืม ให้พาเบิ่งพอของป่ามาขอได้กับ ขอบคุณในหลายๆเอื้อยสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ
จ้า สวัสดีจ้า
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาเบิ่งควายนะครับควาย หลาย อยู่ บ้านแถวสะอาดนะครับผมนะครับ ควายหูแห้งไหมเกือบหูเลยไหม แองก็ฝากติดตามนะครับผมเป็นพายเบิ่ง ขอกกล้วยขอกงัวเรื่อยๆนะครับของชาวบ้านครับแต่เน้นของชาวบ้านนะครับบ่เน้นฟาร์มใหญ่ปานใดนะครับผมแต่ก็สิพาไปอยู่แต่ว่าบ่บ่เน้นนะครับผม
ฟาร์มธนโชติ
ธนาโชติควายไทย
ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์ครับ
ธนโชติควายไทยเด้อซื้อฟาร์มเพิ่นน่ะ
สำหรับคนที่มาติด ตามใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อสมมุติพาไปจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่นะครับผม
ธนาโชติควายไทยป้า
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นไซส์นั่นกันเฮ้ยตามผม
อ่ะ